นี่ครับ เพิ่มมากครับผม วาอยู่ครับได้ยินเสียงดิน ใส่ก็โอเคครับพี่น้องพี่น้อง มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม ใส่สวยๆครับ ครับ หนึ่งแต้มครับผม มันมัน ครับ สวัสดีครับท่าน ผู้ที่ติดตามรับชมช่องอีสานสปะ Channel ทุกทุกท่านครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้ ก็คือเก่าครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมา รับชม การใส่เบ็ด ครับ เบ็ดปักเหยื่อปลาช่อนครับมื้อนี้ หมายก็คือหมายเก่าอยู่หน้า จากคลิปที่แล้วที่ผมเอาใส่เดือนมา เป็นเหยื่อแต่ว่า ก็ กินดีครับแต่ว่าเหยื่อกับบ่พอเนาะใส่เดือนไปก่อนรอบนี้ผมเอาแมง สดิ้งหรือว่าจิ้งหรีดตัวน้อยๆครับมาเป็นเหยื่อแทน ก็ ติดภารกิจหลายอย่างตอนนี้ก็ จนดึกครับก็บ่ถึงว่า ตอนนี้สองทุ่มพอดีครับ ใส่เบ็ด เนาะ ก็มารับชมกันครับขออนุญาตเตรียมตัวสักครู่ครับผม ครับผมตอนนี้ก็ เตรียมอุปกรณ์ครับจนเกือบสิเสร็จแล้วครับบางคนอาจสิว่ามันเดือกไปแต่ว่าก็สำหรับผมก็สิเดือกบ่เดือกมันก็กินคือเก่าครับคันปลามันมีนะครับหมานบ่หมานมาเบิ่งกันครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มสิบแล้วครับมาลุยกันครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ หลังสุดท้ายครับ ใส่จบพอดีเวลาก็ ปลาเข้าไปสามทุ่มพอดีครับชั่วโมงหนึ่งเบ็ดสี่สิบสามหลัง ใส่บ่เบิดอีกสามสิบหลังครับได้แค่นี้มันจะเดือก่อน กะ สียามกลับครับ มื้อนี้เป็นเหยื่อใหม่ครับ เปิดเหยื่อใหม่เป็นเหยื่อแมงสดิ้งครับ ตัวน้อยๆ ครับ ผมก็ก้อก้นเอาหัวทิ่มลงให้มันดิ้นน้ำนิดๆหน่อยๆครับแนวแนวแนวนี่ครับ ครับ กะมารับชมกันครับเดี๋ยวสิยามกลับละ เนาะยามกลับไป สุดแล้วก็สิพักแป๊บหนึ่งแล้วสิยามกลับขึ้นมาแล้วก็ยามกลับลงไปคือพ่อครับ ของ คลิปนี้ ครับผม เป็นยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับ ครับ กะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาอาทิตย์นี้น้ำแห้งหลายครับอาทิตย์ก่อนที่ใส่เหยื่อใส่เดือนนั้น น้ำเต็มเลยครับ ตกมาอาทิตย์นี้น้ำแห้งเบิด ครับ อันนี้ก็เลาะ กลับมาเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี่ครับพี่น้อง จมน้ำเลยครับ หลังนี้คือจมน้ำเลยเนาะครับ ยังไงวะเนาะอยู่วะเนาะ อู้อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ครับพี่น้อง โอ้พันหญ้าครับ ครับ หนึ่งแต้มครับผม มันมัน โอ้ ใส่กับโอเคครับพี่น้องพี่น้อง มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม ห้อย ใส่ดักปลาไว้ครับ รอบหน่อย หลังนี่ ไปแล้วครับบ่ทันทำพี่น้องครับผมก็ รอบแรกผ่านไปครับ ได้มาตัวหนึ่งครับเป็น ปลาคอครับ ถือว่าใส่งามอยู่ ครับ อีกอย่างมื้อนี้มันก็เดือนหงายเนาะ ครับ พระจันทร์เต็มดวงเลยครับ น่าจะสิบห้าค่ำพร้อมแม่มืออื่นครับมื้อนี้สิบสี่ค่ำวันโกน กะ บ่ได้เบิ่งลืมเบิ่งค่ำครับเบิ่งผิดมือเหยื่อกะ ตัวน้อยพร้อมครับได้แมงสะดิ่งมา ที่จริงมันต้องเป็นจิ้งหรีดเนาะ ก็บ่เป็นหยังก็ถือว่า รีวิวเหยื่อใหม่ครับ ทดสอบก็กินอยู่ครับมีหลังหลุดอยู่สองหลังมาเมื่อกี้นี่ ครับเอาบ่ทันมีห้อยหลุดเบ็ดจมน้ำเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันรอบสองครับผม รอบแรกก็จบไปแล้วครับ ครับอ่า หลังจากยามรอบ สองก็ บ่มีครับพี่น้องบ่ถืกเลย ครับก็สิ ก็เก็บเบ็ดบางส่วนละ กลับพร้อมครับ มันก็ประกอบกันหลายๆอย่างครับ ปัจจัยหลายๆอย่างเนาะมื้อนี้ก็บ่พร้อมหลายๆอย่างก็เทิงมา เทิงมาค่ำโพด ครับ ก็ ผมก็กู้เบ็ดพร้อมเลย ก็สิใส่ไว้แต่หน้าเจ้าของครับ ได้ยินเสียงดิ้นปั๊วๆอยู่จั่งซี้ก็สิแม่น ปลามีอยู่แต่มันก็ บ่กินเบ็ดเหยื่อก็ เป็นเหยื่อน้อยครับ เหยื่อแมงสะดิ้งตัวน้อยๆ ก็เดี๋ยวมื้ออื่นสิมากู้มาเบิ่งกันครับว่าสิ เหลือจักตัวบ่ ก็สิเอาเบ็ดไว้โคนต้นไม้ต้นนี้ก่อน ครับได้ มาปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับตามที่ ต้นคลิปได้ลงไป ก็สิเลาะกลับเลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็ปาไปสี่ทุ่มกว่าแล้ว เอ่อ เหยื่อที่เหลืออยู่ก็ สิปล่อยเนาะปล่อยคืนธรรมชาติไป ก็เลาะกลับมาครับ แต่ได้ยินเสียงเสียงดินน้ำอยู่ครับทางนี้จักมันติด ติดเบ็ดหลังใดแค่นั้นล่ะ อาจสิบ่ค่อยกินเบ็ดปานใดเนื่องจากมื้อนี้ก็เป็น วันโกนเนาะตามที่รู้ๆกันอยู่ ผมก็ลืม เบิ่งปฏิทินจ้ะ ก็บ่เป็นหยังครับ บ่ได้อยู่พอได้อยู่ได้กิน บ่ต้องซีเรียสอิหยังมากมายเนาะพี่น้อง หาอยู่หากินตามประสาบ้านๆเฮาครับ ได้ก็ กินบ่ได้ก็หาอันใหม่กินครับผม อยู่แบบเรียบง่าย เสียงดิ้นอยู่ทาง ผมว่ามันผมใส่ไว้นี่ เอา เอาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเบ็ดลง ให้หน้าแล้วครับผม อยู่บ่น้อ โอ้อยู่อยู่ครับ ลากเบ็ดลงให้หน้าแล้วพี่น้อง นี่ครับ เพิ่มมากครับผม ว่าอยู่ครับได้ยินเสียงดิน ครับก็ เมื่อกี้นี่ก็ ปักเบ็ดบ่ดีครับ เพราะแต่ปลาติดมันดิ้นแห้งมันก็ถอนเบ็ดไปเลยครับ นี่ครับเกือบหาบ่พอครับผม ครับก็ พระจันทร์เต็มดวงครับผม เดือนหงายครับ ทางอีสานเอิ้นว่าเดือนหงายครับ มันแจ้ง หลังนี้คือทรงดินๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อยู่อยู่ครับ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อืม อยู่แล้วครับพี่น้อง ได้มาเพิ่มอีกครับตัวหนึ่งครับผม อ่ะใส่สวยๆครับ ครับผมก็ได้มาสามตัวครับ คงต้องพอกันพอแค่นี้ก่อนมือนี่ อ่าเหยื่อที่เหลือก็สิปล่อยแล้วครับพี่น้อง ครับ ปล่อยให้มันไปแพร่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ แมงสะดิ่งหน่อยก็หลายเติบอยู่ครับนี่ซื้อมาห้าสิบบาทสามขีด อู้หลายครับ ก็พอได้อยู่ได้กินครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อครับ อาสิ มีโอกาสก็สิพาพี่น้องมารับชม การหาอยู่หากิน ตามวิถีอีสาน ครับผม ฝากช่องอีสานสปะ ไว้นำอีกสักช่องนะครับ ก็ มาถึงคลิปนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ